อาไปเลย
พูดไปถาม
อาไป
ขอแบบขอยืมจริงๆขอแค่ยืมนะให้มันเขาตั้งตัวนิดหนึ่ง
เอาเลยให้ไปเลยผู้หญิงให้ไปเลยไม่ต้องยืมหรอก
น้องผู้หญิงชื่ออะไรนะ
เกรงใจ
คือเมื่อกี้
คนเนี่ยครับพี่เต๋าคุณครูไปไหนครับ
ไหนลองสะกด error ให้ฟังหน่อย
เมื่อกี้เนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
สะกดทีก็10,000อะสะกดทีก็10,000
คำบอกว่าคำละ 5,000 มุดดิ
10,000พี่บอกแล้ว10,000เงินเข้าเมื่อไหร่ก็นั่นแหละสะกดเมื่อนั้น
อันนี้
โอ้ยยังหยิบโทรศัพท์
อันนี้อาชีพใหม่วอซิตี้เหรอ
เขาที่ร้องเพลงคอแทบแตก
เหี้ย
ไอ้เหี้ยค่าโอนอย่างแพง
มันเสียชื่อข้างหน้าเราปะวะไม่เสียหรอก
โอนแล้วด้วยมาดิ
ไปเลย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เคยได้ยินแต่วอตมิวสิกอันนี้วอตฮับใช่ไหม
เดี๋ยว
วอตฮับโคตรอัคคนเหี้ยเลย
What happened What happened
What happened What happened เจน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวเริ่มครับคำแรกไป
อี อา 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 อา
ฟังไม่ชัดใช่ไหมครับขออีกรอบครับ
หัวมันกายเลยหัวมันกายเลยฟิตเลย
ไอ้เหี้ย
ฟิตเลยตอนนี้กูฟิตเลย
รอบให้เขาหน่อยอีกรอบให้เขาหน่อย
10,000ครับอีกรอบ
โอ้โห
กูเอาทุกเม็ดอะเอาทุกเม็ดอะตอนเนี้ย
รวยบอกเลยอย่างเงี้ยรวย
ตรงนี้แม่งกองโจรนี่หว่า
มึงกลับไป เหี้ยเรียบร้อยตก
กูบอกเลยนะตกปลาเสร็จตรงนี้นะรถไอ้รอดเหนียว
เดี๋ยวอะไร
หมายถึงแบบชนนะเหนียวมันไม่พัง
ไม่มันนี่ไงนี่ไงมันแบบทรายมันไอ้นี่ไง
น้ำทะลงน้ำทะเลมัน
น้ำทะเลมันระเหย
โอ้โห
ที่เกลือจับ
ดอก
ใช่ใช่ใช่
สภาพ
ชนเขาตกไปรอบนี้เขาขึ้นมา
น่าดิ
อะไรดันเข้าไปข้างหน้าหรือเปล่า
หนูโดนดันน่ะไม่รู้ใครเอาอะไรดันน่ะ
ถอดรองเท้าออกให้หน่อยครับ
หนูมีรองเท้าพี่ไม่เห็นหรอ
บ๊อบเองไงถอดด้วย
ถอดรองเท้าเหรอพี่
มันเก่งไหมไอ้เหี้ย
อ๋อถอดรองเท้าพอ
ไปแล้วไปคุมกันละ
อยู่ที่ตกปลา
ครับขอบคุณสำหรับมิตรบาท
เขาเสร็จกันแล้วใช่ปะ
ไม่ถึงตกเสร็จแล้วครับผม
มีขอบคุณสำหรับมิตรบาทอ่ะ
500 โลไปขายปลาแล้ว
เฮ้ยคุณตัดล้อ
ตัวเลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งคนนะพี่แดก
แชมป์แรปเปอร์ครับ
ถ้าไม่เป็น ควรอยากฟังเพลง
จอห์นนี่โทเมโต้
ใช่
เวลานี้เลยเหรอฮะ
ผมโซนี่ผม
ขอหนึ่งเพลงขอเพลงอะไรนะ
ใช่แชมป์แรปเปอร์แชมป์แรปเปอร์
แชมป์ซีซั่น2ชื่ออะไรวะพอส
เพลงยอดฮิตเขาเพลงยอดฮิตเขา
ไอ้เหี้ย
โดดดิโดงอ่ะ
เขาแข่งกันมา8คนก็
เพลงนี้อ่ะ
เขาแข่งกันมา8คน
พี่ชอบร้องไง
พูดไป7คนแล้วที่ไม่ใช่ชื่อ
พี่แดกกันไป
ไม่ต้องเคนอยู่เฉยมึงอ่ะ
จานถอน
ก็พี่ไม่ได้สำคัญไง
ร้องได้ไม่ดังมาก
ชื่ออะไรวะ
อาจารย์เคนตรงไหม
บ๊อบ
จานถอนเท้าทีนึงจาน
แข่งกับเบอร์ลินอ่ะแข่งกับเบอร์ลินอ่ะ
อาจารย์เคนเลขอะไร
แข่ง
ขยันหาพวกก็ได้รอด200-500 โลเนี่ย
พี่แดกโชว์ไปแดกโชว์ไป
ไม่ได้
พี่แดกโชว์ไป
หายังหายังรู้สึกวุ่นวายยัง
ชื่ออะไรเนี่ยสรุปแรปเปอร์ชื่ออะไร
ชื่อไข่หวานครับ
โอ้ไข่หวาน
ไข่เค็ม
จีไม่ต้องบอกกูจำได้อยู่แล้วแม่งเซ็งว่ะฮ่าละครเวที ฮ่าพระเอกต้องเป็นกู
มีเสียงสักทีดิพี่ก๊อต
อาจารย์เคนอยู่ไหน
แทงให้หน่อยผมจ่ายค่าหมอให้
พี่
ผมจ่ายค่าหมอให้
ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยครับสีเขียว
ว่าไง
กระเป๋าอะไรอาจารย์
อย่าทำกูฮ่า
1282ครับ1282
ยี่นี่เขาเสียงดังจังวะ
หายัง
พอแล้วแต่ก็แก่เหมือนเดิม
นอนเต็มอิ่ม
ละครเวที
เขาบอกให้กูไปประกวดละครเวทีฮ่าฮ่า
บทอะไรบทอะไรบอกไปบทอะไรบทอะไร
เป็นพระเอกฮ่าฮ่าฮ่า
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อังสุมาลินโกโบริคูกามฮ่าฮ่า
ตอนจบพี่ตายปะ
ไม่ตายเพราะเป็นโกโบรุษ
โกโบรุษใครโกโบรุษ
ไม่รู้ฮ่าฮ่า
ไม่ผมขอเป็นไอ้หมอนะที่โดนกรอกน้ำมันอ่ะฉากเดียวทั้งเรื่องอ่ะกูก็เป็น
ไปเล่นแค่นั้นเหรอ
โอ้ยจังไรคนเลยที่กูทำจริง
พี่ยัง
คือโกโบริพระเอก
แล้วต่อเลยผมเต็มแล้วผมเยอะเลย
พี่แดกก็ได้มาเพลงพี่แดก
กระเป๋า1452ผมเล่นตรงไหนผมมีความสุขทุกที่ครับได้หมดขอแต่มีพวกนี้อยู่ นี่เน่
โอ้พี่ก๊อต
พี่ไม่พี่ที่ไหนล่ะ
เอาไอพี่ร้านเห็นเต็มๆเลย
เห็นไหม เออะไรก็พี่
ที่นี่โหดนะบอกให้พี่บอกไว้เลย
ฟังเพลงฟังเพลงหน่อยฟังเพลงหน่อยฟังเพลงหน่อย
โหดนะบอกให้4 คันรวดนะที่โดนอ่ะ
ไอ้ดำไอ้ดำ
กะเหมามาทั้งสอนอก็ไม่ใช่นะ
ทำไมเขาอุ้มกันล่ะ
อะไรอ่ะ
งาน330,000บวกจูนแต่งเต็ม อาหารแบบ
รถงานตามแล้ว
จะไปขายปลาหรือยัง
งาน120 330,000
แพงไปแพงแพง
แต่งเต็มแล้วก็จูน
แพงเกิน
อันนี้อยากได้60 โลป่ะ
มันจะได้ได้ไงเข้าก็ไม่ค่อยเข้า
จึก
ไอ้ต๊อกลูกรักผมไปไหนวะ
ป่าแขนเก็บลูก
ไม่รู้เองมาแล้วเหรอฮะ
ใช่ต๊อกลูกรักผม
พี่ว่าเขาไปดีกัน
ไม่มีคนให้ตังค์แล้วว่ะ เท่าไหร่วะ
ใครเขานั่งอยู่บนรถหนูอ่ะ
ไอ้รัฐ
<laughs>
มึงให้คำล่าเปิดท้ายรถให้มึงดิแล้วมึงก็เข้าไปยืนซ่อนข้างใน
อย่านะ
นี่เขารีกันกี่โมงกันที่เนี่ย
เที่ยงคืนเหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเลย
เหมือนกับที่ไหน
คนบ้านไหนเนี่ย6 ทุ่มคนบ้านไหนเนี่ย
ไม่ต้องพูดจ้า
สะเดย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 
สะเดยโตสะเดยโต
พี่คำล่า
พี่ลาปาให้ลูกโป่งที่ปากมันแตกหน่อยดิ
โอ้โหพี่ก๊อตไอสัตว์เล่น
แล้วทำไม
จะเอาใช่ไหมพี่ จะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเชียก้มก้มก้มเหรอก้มเหรอ ก้มเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดท้ายดิเปิดท้ายดิเปิดท้ายดิ
จริงเหรอ
ไอสัตว์แล้วมึงเปิดที่อะไร2 บาน3 บานเนี่ย เปิดบานเดียวก็พอปะ
ชื่อแดกครับชื่อแดก
คือต้องจ่ายใช่ไหม
จ่ารถ
เฮ้ยอะไรห่อศพวะน่ะ แต่ว่าเมื่อกี้คือตีกันแล้วแน่
หลบหนีจากการจับกุมด้วยว่ะดูเลย
ๆใช่ค่ะพี่แน่หลบหนีปากฉลามอะไรเต็มหมดเลย
คดีโคตรเยอะเลย
คดีเขาเยอะชัด
คดีใครน่ะ
เมื่อกี้เขาตีกันค่ะพี่
อ๋อ
สองแก๊ง
ทางผ่านดีเพลงครับทางผ่าน
ขอเสียงพี่แดกหน่อยฮะขอเสียงพี่แดกหน่อยฮะ
เธอก็มาทิ้งฉันไปครับ
นึกว่าทางผ่านไม่ได้ด้วย
อ๋อคิดว่าพี่แดกพี่แดกพี่แดกขอเสียงหน่อยพี่
ขอเสียงวายรุ่นหน่อยแล้ว
คำว่ารักมันกลายเป็นคนพลัง
แต่งเต็มปะ
ไม่แต่ง
เอาแต่งเต็มจู
รถเดิมดิ
ของมึงอะ
รถเดิมประมาณ2-3 แสนมั้ง
ขับมันแรงมากนะเว้ยแต่ขับกูว่าสำหรับกูว่าขับยากว่ะ เลื้อยที่ผ่านปัดแบบปัดจัดเลย
รถอะไรพี่
บักกี้
กระเป๋าเบอร์อะไรออสให้ลองขับนะ
บักกี้
1 3 1
ไม่ได้แบบง่ายแบบที่เราคิด
ขับยาก
1 3 4 3
ไอช้างพี่ยืมตังค์700,000นี่
บ้านไม่ได้ยืม
แทบอาบเป็นเลือดเลยเมื่อกี้
พี่จะซื้อแท็ก
โคตรจังไรเลยเหี้ย พี่อาร์ตบอกเลยพี่แต่ผมไม่เข้าไว้ ฮัลโหลให้ป่ะ
ออดก้าออดก้า
ง่ายกว่าเยอะเลย
ข้าวเหี้ยอะไรเลย
ดองปูนไว้เฉย
ครับผม
อย่าเชื่อมันมันจะให้ของ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
ดักไว้ดักไว้ก่อนกูแกล้งมึงแล้วมึงอย่าไปแกล้งคนอื่น
ฮันไม่ใส่เสื้อ I have CPU อ่ะ
กระเป๋าหนู
อะไรนะ
ไปใส่เสื้อ Attack ทำไม
เอา
พี่ตรงไหน
เท่ปะล่ะเท่นะผมว่าเท่นะ
ใส่ได้เหรอ
จะซื้อให้ก็เอานะ
อ๋อไหนฮันกระเป๋าเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมมีละสเต็ก3 จานเลย
ไม่ได้ให้ข้าวเลย
พี่ต่อเลยพี่ไอ สเต็กอยู่ที่ผม
เต็มตัวเลยเนี่ยตอนนี้ปลา
พี่แม่งกินข้าวเมื่อกี้แบบข้าวหายไปเฉยเลยแต่ เอ้า
เอา
ไอออสครับไอออสครับ
เอาหอยนางรมสุราษฎร์ไปกินซะ
ไอพวกเวรทั้งหลายทั้งหอยทั้งปูแม่งเข้าตัวกูเต็มเลยทีนี้
กระเป๋าไอออส1343พี่ขอไอออส134
ลืมไปแล้วเหรอว่าการตกปลาเราจะไม่บอกเลขกระเป๋ากันนะพี่
แต่น้อยเมื่อกี้หนูบอกเลขกระเป๋าไปแต่หนูได้ตังค์มาตั้ง50,000เลยนะ
ฮะ
โคตรคุ้มเลย
ใครให้อ่ะ
จัดเลย
ขอให้มันนี่แหละ
โอ้ยนี่มาเยอะโอ้เยอะเลย
สวัสดีครับ
จะทยอยโดนดีดกันนะ
แม่สนใจไปเป็นผู้จัดการหนูไหมล่ะ
ได้ดิได้ดิกูเอาวะมึงต้องแบ่งให้กูด้วย
ฉันจะไม่
เองช่างเป็นน้องที่ดีสำหรับพี่จริง
แม่ต้องดูดีๆนะว่าคนข้างหลังต้องไม่อยู่อ่ะ
ก่อนหนึ่งที
เพราะว่ามันทำให้ใจฉันเศร้า
โดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยมแน่ อ๋อก็จะกอดมึงอะเดินออกมา
อุ้ยไม่
ร้อยเรียกกระเป๋าหลุด
แล้ว
เอาไอ้เหี้ย
โง่โง่
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรโทษทีกระเป๋ากูเต็ม
กระเป๋าเต็มไอ้ กระเป๋ามันเต็ม
ไอ้เอ้ยชอบ
ถามจริงนะสมมติถ้าแบบมันไม่มีหิมะแล้วไอ้ถุงหิมะจะหายไหม
ยังมีอยู่
ไม่หาย
ยังไม่หาย
อ๋อไม่หายใช่ไหมพี่ถ้าไม่สภาพหิมะก็เอามาเล่นได้
ป่าเป็นด้วย
โอ้ยแล้วเลือดมันลดโอ้ย
แม่นไหมพี่ดำแม่นปะแม่นปะ
เลือดมันลดอ่ะพี่ดำเลือดมันลดอ่ะ เลือดมันลดไปเยอะเลย ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับ เลยพี่โมเลย
หนูจะตุยแล้วอ่ะ
ตัวครับพี่
เรียบร้อยเต็มหัว
ไอ้เหี้ย ขี้เลยสัตว์
เรียบร้อยพาไปเลย
ไอ้หาหายไอ้ยาตอน
ดำตีหัวไอ้หาตาย
ทำไม
อ้าวตายตรงนี้อ้าว
จกขอจกหน่อยละกัน
ตกไม่ได้มันจะไม่เป็น
จบไม่ได้จบไม่ได้อยู่ในแลนด์อยู่ในแลนด์
จกไม่ได้
อยู่ในเขตแลนด์
ฮาเดี๋ยวพาไปหาหมอ กูก็ต้องไปนอนถึงไอ้สัตว์โยก
เฮ้ยเดี๋ยวไหนๆดำต้องไปอยู่แล้ว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.